กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องจ้า บรรยากาศตอนเช้า งานแต่งแม่น้องน้ำมนต์
เฮ้ย เอาข่าวมา เซิร์นเฮ้ยเซิร์น นั่นแดง เลือกนั่งเฮ้ยนั่งโต๊ะใด
น่ะอาจารย์น่ะมันหลายโพดเทศถิ่นนำ
น่ามีคนคิดแล้ว
อันไปเอาเงินพันบาทเขาหนึ่งกูบอกโล เราไปเอาแกง กันบ่เอาหนึ่งบ่บอก เออบ่ได้เอาแล้วก็บ่ได้บอก กันบ่เอานะบ่บอกกันเอานะบอก เขาขู่อีกเขาขู่อีก
ใส่จานตัก
จาน
แล้วมาอย่างว่ามึง
บ่มีจานฮะถั่ว
จานกูน่ะแพ้เอาไปใส่กูก็ยังถามอยู่
พอ
นั่นเหี้ยอีกเลย
เอามือนะ
เออเออไปโลดทีนี้
อันนั้นก็แกงบ่
หาจานก่อน
แกงสามหม้อบ่นี่
แม่น
อืม
ไผตักอาหารให้กิน ตักให้เป็นพวกนี้ต้องบ่ได้กินนำเรียบร้อยแล้วนี่ แบ่งเป็นวีดแฟน
คุณเด้ผม ไปสั่งแต่เมาเด็ก
เออคุณ
ไป
เอาคุณบ่ตัก
เตา
ไผ
ทางนี้แกง
แล้วเขาบอกกินกับตักใส่ถุงให้เตรียมถุงไว้
เอาเจ้าก็ไปบอกเขาเจ้าควรเจ้าภาพเขาเจ้าไปแล้ว
บ่บอกเขาเจ้าตักให้โลด
เออเออแม่นั่นแหละหุ่น เอาทงมากเขามาบ่กินแล้วก็ตักใส่ทง
วางนี่เนาะ
พาไปเบิ่งเจ้าสาวแต่งหน้าพี่น้องอยู่ทางใน
เมื่อตึงกี่ลอยเมื่อตึงอ่างวัน
ป๊าด สร้างเสริมสวยบ่นี่ อีเสี่ยวเป็นผู้ลงมือพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ใส่ชุดเย็บชุดต่างเลยเคยแต่ง
เปิดร้านได้เสี่ยว
ได้เลย ถามแม่จ้างเลย
บ่ได้ดาดก่อนบ่
เคยเชิญได้ก็ต้องรับเลย
ชัดนั่งหย่องไปเลย พี่ดำก็มีอีเหน่ามึงพี่ปะเดี๋ยวนี้อีตัวนั้นน่ะ
อันนั้นอันนั้นเด้อผ้าผมเด้อ
อันนี้
เออ
แม่นติเออสั่งไปหมดเลย
สั่งมั่วอะไรบ่เฮ้ย
โอเค
เราไปใส่ถุงแล้วเดี๋ยวมาปั๊บไปปั๊บใส่ถุง งานมาลองใหม่
ปิดก่อนก็ได้
อืมเอาไปก่อน
ลุง บอกให้ไฟมดปิดก่อน
ลุงก็จะได้ยินจะบอกว่าสิอย่างเขามาไล่พี่บ่แม่นให้ไปบอกเขาปิด
อันบอกให้ไฟมดปิดก่อนนะเนี่ยลุง
แม่ก็นั่งอยู่
มันต้องเก้าผมก่อนจากใส่สูตรนะเฮ้ย
มาแปลงใหม่พี่น้องคุณอาจจะเท้าเก่าไปเลยแหละ
สั่ง
เฮ้ย
ฮะ
ใจกูน่ะอยากเปลี่ยนอย่างที่ลงมาหมัดก่อนแบบอันเห็นเขาเห็นแบบอันนั้นเด้ แต่ว่าหมัดเก่าที่เก่า
สั่งจำเป็น
สั่งจะเป็นของแท้
ก็คือ
ใช้วีเลย
มือดีเขา
ยางเลย
ไม่ถูกกับถอยมาเท่าแก่ยังคุณก็เยอะ
ยางหน่อยไป
ยางหน่อยยางดำมันก็บ่มี
ยังจังได้ยังยัง
ไว้ใส่ ลงไว้ใส่
งามมัดโลกคือที่มาเป็นอย่างถูกเฒ่าแก่ขนาด
ลงเอาไว้ใส่
ผู้ชายไม่เอาผู้ชายต่อมา ผู้แก่ออกมา เอาคำมาฝึกก่อนแล้วพี่เจ้าแล้วพี่ของเวลาผมจะเป็นที่คุณได้ผมมาเขาจับก่อน ที่ผมมาฝึกก็มาเดี๋ยวทำอะไรเวลาผมน้ำผม ถึงแล้ว จับ นั่งแล้ว แก
ยางหน่อยยางเมื่อกี้ขาดแล้วเว้ย
กูแก่
ต้องไปเอาใหม่เลย
มีมา
มันมีเลย เอามาอยู่เมื่อกี้เห็นยังมาลงผิด
เออเพื่อนผู้ผู้ทั้งหนาเขาบอลตะลับอันนั้นนะ
ถามถึง
เออเนี่ยดำเลย แต่ว่าเพื่อนมันขาด
เขาจังหวัดอยู่
ไปไปยางในตะกร้า
ถามบน
ยางอีร้อยนะยาง
โลสองโลสอง โลโลโลเอาในเรื่องใส่เหล่าเนี่ย
มันจะสิมัดทางเลยทางม่วน
โลโล อันนี้เราเขาจ้างทำมาถูกจะก่อนมาถูกเสียอะไร
โล
ทำมาถูกซะก่อนเนาะ
โล
เดี๋ยวไปทำได้ละทำคน
โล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 สองสามสี่โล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 สองสามสี่
หืม
โล
แม่น
โลโลโล
น่ะ
โลโล
ยังงามกูอ่ะ
อ่าบอกตัวเองสร้าง
ยอมตัวเองพี่น้อง
โลสองสามสี่โลโล
ไม่ขอบหมอบมีกิจกรรมเลยมีกิจกรรมก็ได้กัน
โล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 ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่โลโลโลหนึ่งสองสามสี่โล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 
เออเสือเขายัง
อยู่เพื่อล้างน่ะติ
บอกไฟหมดบอกกันไฟหมดแล้วก็ได้ลูก
โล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 
อีหยังวะคือโลโลอยู่
มีแต่แบบนี้
โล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 
ดำบ่มี
โลโลโล
เดี๋ยวส่งมาไปเอาผ้ามีแม่เลย
โลโลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่โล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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโลโลโล
ขีบดำเสียบจุบจุบเขาเด้อเฮ้ย
โลหนึ่งสองสามสี่โลโลหนึ่งสองสามสี่
แหนน
ไม่เห็นนั่นนี่มันก็สิยุ่งคือเก่านั่นเครื่องความของมัน
ใส่แล้ว
โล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 
ง
ามเลยได้บาท
โลฮัลโหลหนึ่งสองสามโลโลหนึ่งสองสามสี่โล
สั่งจำเป็นก็แต่งงามอยู่เด้
โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
น่ะน่ะน่ะเอาบ่เฮ้ยเปิดบ่ฮะหลอดบ่
โล
เพราะว่าคนมันจะมักหลอดได้บ่ย่านลูกค้าบ่อยากถามปานใดบ่
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองโลหนึ่งสอง
มันอยากมันพยายามอยากว่ามันจะแหวนมัน
เดี๋ยวเด้อเพลงนี้เพิ่งเปิด
โลโลหนึ่งสองโลหนึ่งสองโลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตาทำบอกให้ถูก
มันยุ่งบ่มันจนเอ้ย จองมันยังมัน งามเจ้า
โล
โอ้แนวปัดไล่ผมเฮ้ยนะ
ตัวนี้ข้อสอุ่นเนาะ ตัวนี้ก็
เอง
ขาตัวนี้เฮ้ยขาตัวนี้เอา
อืมจ้างกะ
ลงเงินใส่
จางอยู่นะ จางอยู่ไป
ต้องเอาเป็นสเปรย์นะเฮ้ย ปีสีปืดโลด
น่ะไปก็ได้ไปเลย
ก็เราพี่โกก็กูอยากเลย
น้ำบอกเขาอยู่
น้ำมันชอบอะไร
แล้วเขามาอุ่น
โล โลหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยแต่งแล้วงามกว่าสร้างอีกได้เฮ้ย
เสียงก็จะขาด
แต่งแล้วแล้วงามกว่าสร้างได้
เอ่อทางอิเล็กโทรนอาจารย์ศรีทาสิมา ให้ความบรรเลงได้บัดนี้เนาะ ทางอาจารย์คำโกว่าสิเอาอยู่จักเพลงว่าซั่น
โอเคแล้ว เลิศค่ะแม่
สองอันสองผ้า
โอเค สวยค่ะ
มันต้องเอาหวีใหญ่หวีก่อนเฮ้ย จังเอาอันน่ะปัดน้ำลัง
สวยกว่าคนแต่งแล้วเด้อจ้า
โอ้ยยังไม่ไม่ผ่าเฮ้ยสี่ขึ้นมายังไม่
อืม
หน่อยลายของยา เลิศค่ะเลิศค่ะ มีแต่เหลือเรื่อยเลยจะงามจะกี่ละ
ทางน่ะกำลัง เตรียมพาขวัญ
คนกี่ลายก็งามแต่ตอนนี้นะสเปรย์ให้ผู้สีหัวมึงมันลงฉีดเพื่อน หาเดือนนึงไม่จะหนึ่งหัวตลอด
อืม
มือเนาะ
ผมพยายามขึ้นหน่อยแล้วผมโอ้โหวิกี่ครับ
ผมหล่น หล่นอีพญาอยู่บ้านนี้
ผมวิกี่เต็มที่
หล่นอีนี่ล้อผม มวยนะสี
งานแต่งแม่น้องน้ำมนต์
ได้อยู่ดอก
เพิ่นก็เอากันหลายปีเลยพี่น้องเลย ได้ลูกสาวหนึ่งคน
ได้อยู่บ่เฮ้ย
เออโอเคเลย
เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยฮะกลับมาพี่น้องเลย
อ้าว
มาแล้วก็ มางานแต่งมาแต่งงาน
คิวยาว แต่ตีสอง
ป้าเจ็บคอเรียรอจะขี้ขานเว้า
ขอบใจละลายเลย บ่คิดว่าฟ้ามันจะได้สร้างเดือนมาแต่งให้เรา
หลายปีแล้วเนาะที่ทำที่ผ่านเก้ากว่าปีแล้ว
ได้แล้วเลย
ที่เหตุการณ์เป็นน้องสาวผมมากค่ะ เรื่องสองหลัง
สาวผมมาอยู่ โอ้โหแล้วมันใหม่มัน เฮ้ยไปเลย
ซีฝีมือดีมาซอย
เดี๋ยวว่าที่มือดีต่างจะเป็น
ดึงไว้ก่อนยันสั่งลอย
โอ้ทางนาซาเอื้อยกับอีเมซอนมาเลยพี่น้องเอ้ย แขกคนก็เริ่มมาแม่น้องเดือนก็จะออกไปซอยเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำมานี่ ไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากราบสบายดี